เป็นช่วงเปิดเรียนปกติครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทดลองกันนะคะ แต่ตอนนี้ครูสอนออนไลน์ขอใช้การสอน ผ่านวิดีโอ มาดูผลลัพธ์ของการต่อแบบอนุกรมและต่อแบบขนาน เราทราบแล้วนะคะว่าการต่อแบบ การต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือหลอดไฟแบบขนานนะคะ ให้ความสว่างเยอะ นะคะ ทวนอีกรอบนึง แต่การต่อแบบอนุกรมก็สว่างเหมือนกัน แต่ ให้ความสว่าง แป๊บหนึ่งนะคะ ขาหลุด ขาหลอดหลุดปักดีๆก่อน ให้ความสว่างแบบ ปึ้งหนึ่ง ก็สว่างนะ แต่ถือว่า ไม่จ้าเท่าไหร่นะคะ แบบอันเนี้ยปึ้ง เดี๋ยว จ้าจ้าจ้ามากเลยนะคะ อันเนี้ยโอเค ต่อไปตั้งคำถามว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบไหนที่เมื่อ เครื่องหนึ่งใช้ไม่ได้หรือหลุดออกไป แล้วจะยังคงอีกหลอดยังคงทำงานได้ ให้ถ่ายแบบไหน มี2หลอดถ้าเอาออกหลอดหนึ่งแล้ว อีกหลอดที่เหลือยังทำงานได้น่าจะเป็นแบบไหนคิดไว้ในใจนะคะ โอเค มาดูเฉลย นี่ ปึ้ง อันนี้คือแบบอนุกรมนะ โอ้ ครูต้องหาตำแหน่งหน่อย ถ้าครูถอดออกหลอดหนึ่งหลอดที่เหลือทำงานได้ไหม ปึ้ง ไม่ได้นะคะ โอเค ต่อมามาดูแบบ ขนาน ตอนนี้ทำงานได้2หลอดนะคะ เอาออกหลอดได้หลอดหนึ่ง อีกหลอดเป็นไง ปึ้ง โอ้โห ทำงานได้นะคะ โอเค สรุป การต่อแบบขนาน น่าจะเหมาะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในภายในบ้าน เพราะถ้าอีกเครื่องนึงชำรุดผุพังใช้งานไม่ได้ เครื่องเหลือๆก็ยัง เครื่องอื่นๆก็ยังใช้งานได้ แล้วก็ไม่แย่งไฟกันด้วยนะ แต่แบบนี้น่าจะแย่งไฟกันนะ เพราะว่าต่อเรียงเส้นเดียวนะคะ โอเค ผ่าน